วันนี้จุดประสงค์หลักก็มาปลายออกซินนะครับสำหรับ ดอกที่บานได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นแล้วนะครับ แล้วก็ ที่อดไม่ได้ก็คือรุ่นรุ่นรุ่นดอกนะครับช่วงนี้ก็ก็ภาคใต้เนี่ยความชื้นนะกลางวันหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบนะครับ กลางคืนก็ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับไม่มากนะครับคือความชื้นดีมากครับแบบนี้นะครับกลางวันก็มีลมหนาวโยกนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพื่อนๆอย่ารีบให้น้ำนะครับส่วนไหนดีกักโซกมานะครับ ให้ดูลักษณะดอกนะครับดูกับดอกจะเริ่มจากปลายนิ้วมานะครับ นะบางต้นเนี้ยดอกรุ่นผีมันน้อยนะครับผมก็เลยปิดหัวนะครับ ข้าวจังว่าดอกบานพอดีก็เลยปิดหัวน้ำเลยนะครับดอกจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามานะครับ เข้ามาจนสุดท้องกิ่งนะครับ ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาหลายวันเปล่านะครับแต่รู้สึกว่าดอกเนี้ย ตาเนี่ยสดมากแล้วก็เดินได้เร็วมากนะครับ อย่ารีบนะครับถ้าเห็นดอกปลายกิ่งอย่ารีบกระแทกน้ำนะครับอาจจะได้คะแนนหรือหยอดแทนนะครับ ก็พยายามรักษา ไว้นะครับดอกรุ่นนี้แล้วก็ ให้ดอกไหล เมื่อไหลเข้าทองกิ่งแล้ว ก็จัดการข้าวน้ำนะครับ ไม่ต้องข้าวหมานะครับถ้าดอกออกเองเนี่ยแล้วก็มันเคลื่อนย้ายออกเองมันเคลื่อนย้ายมาเองเนี่ยไม่ต้องกระแทกน้ำนะครับให้สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็เพียงพอครับ แล้วก็เว้นดูอาการถ้าดอกยาวดีหรือเป็นดอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อีกสองวันก็เข้ามารดได้เลยครับสิบห้ายี่สิบนาทีเดิน ยี่สิบนาทีเมื่อเกินเมื่อไปครับ รับรองดอกมาเต็มครับวางนี้อากาศดีครับ